ซักผ้าฮิตาชินะครับ อาการถังปั่นหมาดแล้วเสียงดังนะครับ อ่าสาเหตุมาจาก ตลับลูกปืน อ่า มอเตอร์เสียนะครับ เนื่องจากว่ามีน้ำหยดลงไปถูกมอเตอร์นะครับ อ่าอาการแบบนี้นะครับสำหรับพี่น้องมือใหม่เดี๋ยวพ่อบ้านแม่บ้านนะครับ ถ้าอาการดังแบบนี้แสดงว่าอ่ามีน้ำรั่วถูก มอเตอร์นะครับทำให้ลูกปืนตลับลูกปืนของมอเตอร์เสียนะครับ อ่าทีนี้เราก็มาเช็คดูนะครับว่าอ่าน้ำรั่วจากมาตรงไหนนะครับอ่ารั่วมาจากอ่ายางซาลาเปาด้านบน หรือว่าอ่ารั่วมาจากแกนซักตรงนี้นะครับ มีสองที่นะครับอ่าจากนั้นมาเราก็มาเปลี่ยนอ่าตลับลูกปืนมอเตอร์ตรงนี้นะครับ ถอดเสื้อออกมาแล้วก็อ่าไปทำการเปลี่ยนมอเตอร์ได้เลยนะครับ เนื่องจากข้างล่างเห็นไหมครับ เป็นน้ำสนิมอ่าหกลงไปข้างล่างเลยครับ เห็นได้ชัดเลยนะครับเราไปเปลี่ยนกันดูนะครับสำหรับเครื่องซักผ้าฮิตาชิที่มีอาการเสียงดังเกิดจากลูกปืนแตกนะครับ